ครัวสัตวบาลนำเสนอชีวิตสัตวบาลนะครับ ขณะนี้วันที่ 14 นะครับ เดือน 8 2565 นะครับ เวลา 21:10 น.นะครับ ชีวิตสัตวบาลนะครับ จะทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาหรือคนฟาร์มนะครับ จะทำงานไม่ค่อยเป็นเวลา ช่วงนี้ไก่อายุ2 วันนะครับ น้องกำลังน่ารักเลย อันนี้จะเป็นตู้ให้ความร้อนนะครับ ตู้ฮีตเตอร์ครับ ช่วยทำความร้อน ให้น้องๆนะครับ อยู่ในอุณหภูมิที่สามารถเจริญเติบโตและเอาชีวิตรอดได้นะครับ เพราะว่าไก่ช่วง อายุเล็กนะครับ ไก่เล็ก ร่างกายจะปรับอุณหภูมิ ยังปรับอุณหภูมิร่างกายยังไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเพิ่ม ความร้อนให้น้องๆนะครับ ก็จะมีการเสริมกระปุกน้ำนะครับ กระปุกน้ำแล้วก็ ถาดอาหาร ส่วนลายน้ำลายอาหารนี่ก็จะมีประจำเล้าอยู่แล้วนะครับ การเสริมอาหารหรือการเสริมน้ำก็คือเป็นการกระตุ้นนะครับ กระตุ้น ให้น้องๆกินอาหาร กินน้ำได้เต็มที่นะครับ ในพื้นที่ของการกก ชีวิตสัตวบาลเรียนจบสัตวศาสตร์มานะครับ การทำงานในฟาร์ม มันจะไม่ค่อยมีเวลาตรงกับ อย่างมีแฟนอย่างเงี้ยครับจะไม่ค่อยตรงกัน ถ้าแฟนไม่ใช่ สายงานของสัตวบาลหรือ สายงานที่เกี่ยวข้องกับฟาร์มจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่า งานฟาร์มจะเป็น ไม่ใช่เวลาแบบ ตอกบัตรเข้าบัตรออก เหมือนเข้าเป็นเวลาออกตามเวลาอย่างนี้ งานฟาร์มคืออยู่ภายในฟาร์ม ถ้ามีการเลี้ยงหรือมีไก่ อันนี้เป็นฟาร์มไก่เนื้อนะครับ ถ้ามีการเลี้ยง เราจะ มีการควบคุมการเข้าออกฟาร์มนะครับ บางฟาร์มอาจจะ ไม่ได้ออกเลยครับ ในอายุการเลี้ยงประมาณไม่เกิน 45 วัน ก็มันการจะเข้าออกมันยากนะครับ มันต้อง การเข้าออกมีผลต่อสุขภาพไก่นะครับ เพราะว่า ตัวเชื้อโรคเรามองไม่เห็นนะครับ ก็ต้องมีการควบคุมมีการ ควบคุมเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อโรคนะครับ ไม่งั้นจะส่งผลกระทบต่อผลผลิตของฟาร์มนะครับ เกี่ยวกับรายได้ของบริษัท ถ้าเกิดมีการ ไก่สูญเสียเยอะหรือ ไก่น้ำหนักไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็ นี่คือชีวิตสัตว์บาล ในฉบับของครัวสัตว์บาล ถ้าจะให้พูดจริงๆก็คงใช้เวลานานนะครับ จะพูด เกี่ยวกับการทำงานฟาร์มว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็แค่สรุปย่อๆให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ อันนี้น้องน่ารักไหมครับ สำหรับวันนี้ครัวสัตวบาลขอจบการนำเสนอฟาร์มไก่เนื้อนะครับ สวัสดีครับ